สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กินดี Channel นะคะ วันนี้เราจะมาจัดการมะม่วงค่ะ ดูซิต้นสูงมาก ไม่รู้จะได้กินหรือเปล่าค่ะ มะม่วงกะล่อนค่ะ มะม่วงกะล่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปหาไม้ก่อนค่ะ ไม้ยาวๆน่าจะไม่มี น่าจะมีเป็นแบบไม้ขว้าง เดี๋ยวไปหาก่อนค่ะ ดูว่าเราจะได้กินมะม่วงไหม ไปได้ไม้มาเดี๋ยวขว้างกันค่ะ ขว้างไหวหรือเปล่าไม่รู้หนักด้วย นู่นคือเป้าหมายของเราค่ะ เดี๋ยว ซูมได้ไหมเนี่ย ตรงนู้นนะคะ ตรงนู้นค่ะ เดี๋ยวเราจะขว้างดู ไม่มีแรงค่ะ อยากกินไม่มีแรง เดี๋ยวลองใหม่อีกค่ะ หาไม้ที่ขว้างเมื่อกี้ไม่เจอค่ะ อยากกินนะอยากกิน ทำไงจะได้กิน เรามาลุ้นกันว่าเราจะได้กินไหมวันนี้ เดี๋ยวเราไปมองหาไม้ที่ขว้างเมื่อสักครู่ก่อนค่ะ แต่มันก็หนักเนาะ หนักสำหรับผู้หญิงบอบบางอย่างเรา หายไปไหนแล้วอ่ะ หายไปไหนแล้ว โอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้วค่ะ อู้ชื้นแฉะ น้ำ น้ำเยอะแถวนี้ เดี๋ยวนะ เปลี่ยนมุมก่อน ตรงนี้น่าจะ work กว่า ความอยากกิน อุ้ย เจอของ เจอของแล้วค่ะ เจอของแล้วค่ะ นี่ค่ะ ถึงหรือเปล่าไม่รู้นะคะ ไม้ไผ่ โอ้ย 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 ทำไมลำบากอย่างนี้กว่าจะได้กินอะไรสักอย่างหนึ่ง ทุกคน ได้อยู่ แต่ว่าไม้อ่อนไป ไม้อ่อนไป เดี๋ยวจะค่อยๆฟาดนะ โอ๊ย โอ๊ย ไม้มันอ่อนนะ ไม่ได้ เปลี่ยนด้าน ลุ้นนะคะ ปึ๊บโอ๊ย ไม้มันอ่อน ปึ๊บโอ๊ย <laughs> อยากกินมะม่วง ไม่มีไม้ เนี่ยอยากกินไอ้ลูก
เปรี้ยวอันนี้นะกินได้บอก
กินได้จะเอาไปทุบ มาซอยให้น้อย สาม ไม้มันอ่อน ได้ละสามลูกค่ะ ได้สามลูกเอง
พอแล้ว
อยากได้สิบลูก ไม่รู้หายไปไหนแล้วดิ
เอาไม่คนมาเรือเหล็ก
นะ
เอาไม่คนมาเรือเหล็ก
อะไรนะ
เหล็กนี่
โอ้ยใครจะไปแบกไหว
หมอแต่ก่อนมาเรียงสวยนี่ทำไม
มีคนมาขโมยหรือเปล่า ท่อน้ำแตก แตกหนักมาก
นี่แหละพวกนี้
นี่ เล็งละเล็งแล้วเอาอีกเอาอีก อีกเอาอีก สี่ หมดแรงหมดแรง เอาอีกเอาอีกเอาอีกเอาตรงใกล้ๆมือให้หมด โอ้ นี่ นี่ อ่ะพอแล้วเอาอีกสักสามฟาด หนึ่ง ไม่ตกอีก มันเอาไว้ให้กินสุกเหรอ โอ้ไปไกลมาก มาทางนี้บ้างโอเคขอบคุณมากค่ะ ร่วงระบาดนะคะ เดี๋ยวเราเก็บมะม่วงกันได้กินแล้ว มีคนผ่านทางมาโชคดีมากๆเลยยังไงก็ได้กินค่ะวันนี้เห็นไหมคนมีบุญตรงนี้แหละ <laughs> ได้กินแล้วจ้าได้กินแล้วจ้า คนใจดี คนใจดีแล้วเราบังคับ ยางมะม่วงหล่นใส่ <laughs> จะเป็นไรไหมเนี่ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวไปล้างก่อนนะ กลัว สะใจเลยค่ะ เอ้ย เดี๋ยว คว้างออกไปข้างนอกกัน ไปหาเพื่อนก่อนเด้อ ปึ๊บ โอเค ไปตรงไหนบ้างเนาะนี่ ใบไม้เยอะ เร่ง ปั๊บปักกักกัก ได้เยอะอยู่นะเนี่ย ได้เยอะอยู่นะเนี่ย เขาจะสุกอยู่แล้ว เพิ่งมาเห็นว่า เขามี โอเค เรียบร้อยภารกิจมะม่วงสอยมะม่วงค่ะ เสียดายไม่ได้เจอกันตอนลูกอ่อนๆ เจอแก่แล้วนะ ต้องไปทุบทุบทุบให้แตกแตกแตก สำเร็จค่ะภารกิจนี้ เดี๋ยวไปดูไปคิดก่อนว่าจะทำยังไงต่อไป จัดการมะม่วงต่อค่ะ เดี๋ยวเราจะแช่น้ำนะคะ แช่น้ำเกลือ เดี๋ยวเอาตัวนี้ออกก่อน ใหม่ๆสดๆก็จะ มียางเยอะหน่อย มะม่วงกะล่อน ก่อนนะ เดี๋ยวเราจะเอามีดตัด ตัดตรงนี้ค่ะ ให้ ให้ยางเขาออกเยอะๆค่ะ เราจะเอาเกลือแช่ค่ะ ตัวนี้เป็นเกลือแชมพูนะคะ เกลือชมพูไม่ไม่ใช่เกลือแชมพู ใส่ลงไปค่ะ ลูกใหญ่เกิน จริงๆนะเอา เอาสากเนาะ สากมาทุบโพะโพะโพะอย่างนี้เลยค่ะ น่ากินมาก ยี่ดูยางนะคะ ดูยาง ดูยางค่ะ เราจึงต้องทำแบบนี้ นี่ค่ะ ร้อนมาก ร้อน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 จริงๆ ถ้าได้ลูกอ่อนๆเนาะ ถ้าได้ลูกอ่อนๆน่ะ <coughs> แต่วันนี้ก็ต้องลองดูก่อนว่ากินได้ไหม อีกไม่นานคงสุกค่ะ ประมาณนี้ แช่น้ำเกลือไว้ก่อนสักน้ำหนึ่ง เสร็จแล้วเราก็จะเอาน้ำออก น้ำออกเสร็จก็แช่น้ำเกลืออีกรอบหนึ่งค่ะ ให้เขาแช่แบบนี้ไปก่อน เดี๋ยวเราจะแอบดูแอบหาเนื้อในก่อนนะคะ แอบดูเนื้อในเขาก่อน แก่หรือยัง แก่เรียบร้อยค่ะ จิกไม่เข้าเลย เพราะฉะนั้นก็จะได้กินลูกแก่ นี่ค่ะ อ่ะ ลงไป เป็นตากินยากเนาะ แต่ลูกสุกหอมอร่อยมากค่ะ มะม่วงกะล่อน ใครเคยกินบ้าง เป็นมะม่วงโบราณ ส่วนมากคนตัดทิ้งแล้ว และปัจจุบันกำลังหาปลูกใหม่อีกค่ะ เพราะว่ากินลูกอ่อนอร่อยมาก ให้ดูเนื้อมัน เนื้อน้อยๆค่ะ เนื้อน้อยๆมาก แบบนี้เลย อันนี้เม็ดนะคะ เม็ดเยอะกว่าเนื้อนะคะ มะม่วงกะล่อน เดี๋ยวเราจะแช่ไว้สักพักหนึ่ง ให้น้ำเกลือออก ให้ให้ยางออกจาก ตัวมะม่วงนะคะ